สวัสดีจ้า เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกันในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกเจ็ดจ้า บรรยากาศเช้าเช้าเนาะค่ะเอาดอกไม้มาฝากมื้อนี้ค่ะ สวนดอกไม้ค่ะดอกกุหลาบแน่เนาะค่ะ ชวนชมแน่ค่ะส่วนมากมักปลูกกะจะอยู่ประมาณนี้ค่ะปลูกผักแน่นิดหน่อยปลูกจังใดก็บ่งามผักพี่น้อง มือบ่เย็นปานใดจ้ะ ผู้ใดมีเลขเด็ดเด็ดดีเลขดังอย่าลืมเด้อค่ะเว้าสู่กันฟังแน่จ้า คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อสาวนามีตัวเลขเนาะค่ะแนวทางมาเว้ามาฝากมาตอนเป็นความฝัน ความฝันของสาวบ้านนานี่แหละ จ้ะมาเว้าสู่กันฟังฝันสองมือติดพี่น้อง ฝันว่าเป็นเลขเป็นเบอร์จีฮีดีเด้จ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะสาวนาเว้าสู่ เอฟ ซี แฟนช่อง ฟังสำหรับความฝันเนาะค่ะผู้มักนะคะความฝันกะมักกะค่อยจัดเนาะค่ะคันบ่มักกะเลื่อนผ่านได้เด้อเพราะว่านี่เป็นความฝันสาวนาที่นำมาแบ่งปัน จ้ะ ฝันสองคืนติดพี่น้อง เลขคล้ายๆกันโตเดียวกันกะว่าได้จ้ะ ฝันเนาะค่ะฝันว่าสาวนากับน้องสาว อ่าผู้รู้จักสาวนาจะรู้จักน้องสาวเทพารักษ์เนาะค่ะ ฝันว่าฟ้อนฟ้อนเพิ่นฟ้อนอยู่เทิงฟ้าผุนพี่น้องฟ้อนอยู่เทิงฟ้าผุนจ้ะ ใส่สุดขอม สุดขอมมีมงกุฎงามงาม สุดขอมเมจ้ะพี่น้องชุดจะสมัยตะเกา มีชฎาผู้ดีผู้จบงามทั้งสองคนฟ้อน คนก็นั่งเต็มอยู่ถนนคือนั่งเบิ่งไหมค่ะนั่งอยู่ข้างล่างนั่งเบิ่งสาวนากับน้องสาวฟ้อน ฟ้อนน่ะงามงามพี่น้องฟ้อนจังไดมาฟ้อนงามคักแท้ ผู้ดีผู้งามพุ่นอยู่เทิงฟ้าปันนางฟ้าพี่น้องแต่ใส่สุดขอมทั้งเอ่อ ทั้งสุรินทร์ประมาณนี้จ้ะ ฟ้อนไปเป็นมือเป็นตัวเลขได้พี่น้องคนก็แตกสวดสวดนั่งเบิ่งอยู่น่ะ อันเบิ่งมือเพิ่นเด้อเพิ่นบอกเลขพะนะ จ้ะ มือข้างหนึ่งเป็นเลขสี่มือข้างหนึ่งเป็นเลขสามพี่น้องคนอยู่ข้างล่างก็ แตกสวดๆโอ้ยเพิ่นบอกเลขสี่สามเด้อพะนะ สาวนาก็เลยสะดุ้งตื่นเลย เก็บมาคิดเด้พี่น้องฝันแบบนี้เอ๊ะคือฝันแบบนี้เนาะ บาดที่นี่คืนที่สองพี่น้องฝันเห็นมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ล่ะ รถมอเตอร์ไซค์คันนี้พี่น้องทะเบียนนี่เลย จ้ะ ฝันว่ารถไฟไหม้ล้อข้างหน้า รถไฟไหม้ล้อหน้ารถไหมคะขับไปดีๆจังไหนไฟไหม้ล้อยางหน้า จนว่าได้จอดพี่น้องกะสะดุ้งตื่นอีกอันนี้คือฝันสั้นๆสาวนาเลยว่าเลขทะเบียนนี่มันตรงกันนี่ รถมอเตอร์ไซค์หลายๆคันบัดมาฝันเห็นคันนี้ ตรงกันคักพี่น้องสองสี่สามเลขที่ฟ้อนน่ะก็ให้สี่สามแม่นบ่แต่ว่าอย่าทิ้งสองสี่สามเด้อค่ะบ่แน่เด้อค่ะเพราะว่าไฟไหม้ล้อทั้งหน้าแหมสองสี่บ่หรือจังใดสองสี่สามแต่ว่าเลขสี่สามสามสี่นี่ตัวเดียวกันกับที่เฮ็ดมือบอกเลขที่ได้ฟ้อนฝันแรกคือฝันย้ำคักแท้พี่น้องหรือว่าพี่น้องคิดว่าจังใดเว้าสู่กันฟังแน่แต่ว่าเลขคือมันสิออกขี้ให้แท้พี่น้องสี่สามสามสี่นี่สี่สามนี่มันเคยออกแล้วเด้ออกว่างสองงวดที่แล้วมันสิมาออกอีกบ่หรือว่าจังใดแต่ก็ฟังเบิ่งเพราะว่าฝันได้เป็นโตปานนี้สาบนาก็เลยคิดเนาะค่ะว่าบ่แน่เด้ค่ะปีใหม่นี่อาจสิมีโชคเนาะเนาะค่ะเพิ่นอาจจะให้โชคก็ได้อายุนี่ล่ะมันตรงประเด็นหม้องนี่ล่ะอายุน้องสาวสาบนาสิล้ำกับสาบนานี่สี่สองนี่มันได้ตรงสองสี่นี่สองสี่สี่สองนี่อายุสาบนาสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าน้องสาวนี่อายุสี่สิบสองเต็มพอดีวังวันที่สิบเก้าวังหันนี่ล่ะค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊หรือว่าอ่าสิมาอายุเนาะเพราะว่าฟ้อนได้ฟ้อนได้ล้ำแม่จ้ะเอ้าบ่แน่ผู้ใดตีความฝันให้ได้ก็ลองตีเบิ่งแต่ว่าสาบนาว่าบ่ตีหลายดอกเพราะว่าเลขมันตรงกันเนี่ยสี่สามสามสี่นะแต่ว่าเลขคือขี้ให้แท้พี่น้องเอาพิจารณาเบิ่งจ้ะกะฝันประมาณนี้พี่น้องค่ะมือที่สองฝันแค่สั้นๆแค่นั้นเดี๋ยวสาบนาจะเขียนเลขให้เด้อค่ะเลขฝันแรกกับฝันสองตรงกันแล้วก็เลขอายุสาบนากับอายุน้องสาวเลขบ่หลายพี่น้องเพราะว่าเลขมันตรงกันเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดตีเลขเป็นจังไดก็เว้าสู่ฟังในเด้อค่ะหรือเม้นใต้คลิปมาเว้าแน่ว่าอ่ามักบ่สี่สามสามสี่นี่มักบ่มักสาบนาก็จะซื้อทิ้งไว้อยู่ค่ะเพราะว่าฝันคักโพดกะบ่แน่เนาะค่ะทุกอย่างแล้วกะเพิ่นอาจจะมาให้โชคให้มันก็ได้เนาะจ้ะเลขที่ฝันเนาะค่ะที่เฮ็ดมือให้ก็คือสี่สามที่คนบอกว่าโอ้เพิ่นให้เลขตัวนี้สี่สามตัวเดียวโคโลตัวเดียวโคโลคือเลขที่สามแล้วเลขรถทะเบียนมอเตอร์ไซค์ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ที่ฝันว่าไฟไหม้ล้อสองสี่สามตรงกันอีกบาดที่นี่อายุน้องสาวเทพลักษ์น้องสาวหลาของสาวบานานี่อายุสี่สิบสองสาวบานาอายุสี่สิบสี่กะจะประมาณนี้พี่น้องค่ะมักน้ำโบจ้ะแต่ว่าซีซีอายุสาวบานาก็ออกมาแล้วพี่น้องมันสิออกอีกอยู่บ่ค่ะแต่กะสิซื้อนี่แหละค่ะสี่สาม สี่สอง สี่สี่นี่ล่ะนะคะจะซื้อทิ้งไว้อยู่จะไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เนาะค่ะค่ะแม่นว่ามีดวงต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะอะไรก็ไม่แน่นอนค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องจ้า เนาะค่ะสิได้เข้าใจว่าสาวบ้านนาเว้าเรื่องความฝันอีหยังเนาะค่ะ กะฟังจบแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำเด้อพี่น้องค่ะถืกปิดกั้นคักคัก จ้ะ ถืกปิดกั้นค่ะมองเห็น เอฟ ซี ก็บ่เห็นหลายเนาะ แต่ว่าสาวบ้านนาลงคลิปทุกมื้อเด้อค่ะก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเปิดค่าการมองเห็นแค่นั้นล่ะ เอาพี่น้องคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่จะไปจ้าในงวดวันที่สองมกราหกแปดเป็นเลขความฝันเนาะค่ะเล่าฝันของสาวบ้านนาฝันสองคืนติดๆมาเว้าสู่กันฟังมักจัดขัดผ่านเนาะค่ะ บ่ได้ได้เห็นคลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง